ไปดูกันที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมก็อาจจะจำได้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นข่าวครึกโครมในหน้าจอทีวีข่าวที่เรียกว่ารายการทีวีดังๆนี่นะคะ คุณผู้ฟังเขาก็มีการนำเสนอเรื่องนี้ ซึ่งเกิดขึ้นที่อุดรธานีบ้านเรานี่เองค่ะ เป็นเหตุการณ์ปล้นธนาคารแห่งหนึ่งที่บิ๊กซีอุดรธานีค่ะ แล้วก็การก่อการครั้งนั้นนะคะ จนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ยังไม่มีการตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ แล้วก็ณวันนั้นนะคะ ณวันที่เกิดเหตุหลายคนมองว่าคนร้ายไม่น่าจะเป็นมืออาชีพค่ะ และตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังตามติดตามคือยังตามตัวไม่ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเขาก็มีการมอบเงินรางวัลสำหรับใครที่แจ้งเบาะแสให้ถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวไปติดตามประเด็นนี้กันค่ะ วันนี้ 31 พฤษภาคม 2556 นะคะ ที่สถานีตำรวจเมืองอุดรธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ได้มีการทำการติดป้ายประกาศจับคนร้ายใช้มีดอีโต้เข้าไปชิงทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาบิ๊กซีอุดรธานี เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ใช้เวลาปฏิบัติการเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะคะ โดยคนร้ายได้เงินสดไปจำนวน 1,200,000 บาทค่ะคุณผู้ชม ในตอนนี้เป็นระยะเวลาผ่านไป2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังไม่มีวี่แววสามารถที่จะตามจับกลุ่มตัวคนร้ายค่ะได้ค่ะ นี่คือ เรียกว่ากล้องวงจรปิดที่สามารถจะจับกลุ่มภาพคนร้ายได้นะคะ เรียกว่าปฏิบัติการอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ ภายใน 30 วินาที โดยได้มีการติดป้ายประกาศจับคนร้ายใช้มีดอีโต้เข้าไปชิงทรัพย์ธนาคาร ซึ่งได้มีการตั้งรางวัลนำจับไว้ที่ 100,000 บาทค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับบอกรูปพรรณสันฐานของคนร้าย และก็รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีชมพู ที่เป็นยานพาหนะมาใช้ก่อเหตุ คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 873 1706 ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 081 873 1706 หรือแค่กระซิบไปที่สถานีตำรวจเมืองอุดรธานีค่ะ เขาก็จะถือว่า เป็นความลับระหว่างคุณกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จะไม่มีการแจ้งผู้ที่แจ้งเบาะแสแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็คุณจะได้รับเงินสดทันที 100,000 บาท